สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง วี ไอ พี นะคะ เช้าบ่ายนะคะ เอฟ ซี ค่ะ วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ทุกคนวันอาทิตย์นะคะ ทุกคนค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่านแยก รอบเช้าและบ่ายนะคะ ส่วน เอฟ ซี ท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ให้ เอฟ ซี พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ว่า เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ เอฟ ซี คะก่อนอื่นนะคะใจจะพา เอฟ ซี ไปดูวันที่ ยี่สิบสี่ ก่อน ว่าเข้าหรือหลุดนะคะ ว่าทุกคนจะตามต่อหรือไม่นะคะสำหรับวันที่ ยี่สิบสี่ ทุกคนหลุดเบิดแอดแหลดพี่น้องว่าเขาจักโตทุกคนมาดู เด่นรอบเช้าจะให้ศูนย์และหกเด่นรอบบ่ายให้หกและสองมาสองสี่สามสองสี่มาเข้าสองของรอบบ่ายนะคะ เลขเด่นประจำวันมาเลขสองรอบบ่ายให้หกและสองมาแปดศูนย์เจ็ดห้าสี่มาเข้าศูนย์รอบเช้าพี่น้องศูนย์เจ็ดเป็นของรอบเช้าเลขเด่นประจำวันมาเลขเจ็ดทุกคนเห็นไหมคะว่าเวลาฮั่งเส็ง วี ไอ พี หลุดหลุดแบบน่าตกใจมาก คนหลุดแบบไม่มีเยื่อใยกันเลยทีเดียวนะคะ ทุกคนคะหลุดแบบโอ้ยเป็นแต่สิบเข่าประมาณนี้นะคะ ทุกคนเรามาต่อวันที่ยี่สิบห้านะคะ ทุกท่านวันที่ยี่สิบห้าจะให้เด่นจากที่ใจคำนวณตัวเด่นมาได้จะได้หกและเก้านะคะ รอบเช้ามาดูความน่าจะเป็นหกสองสองหกหกเจ็ดเจ็ดหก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 หนึ่งหนึ่งหกหกสี่สี่หกหกสามสามหกเก้าหกหกเก้าเก้าสองสองเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าสี่สี่เก้าเก้าสามสามเก้าเด่นรอบบ่ายอยู่ที่สองและเจ็ดค่ะ เอฟ ซี ขาสองหกหกสองสองเก้าเก้าสองสองหนึ่งหนึ่งสองสองศูนย์ศูนย์สองสองสี่สี่สอง สองเจ็ดเจ็ดสอง เจ็ดหกหกเจ็ด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด เจ็ดแปดแปดเจ็ด เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดห้าห้าเจ็ดค่ะ ประมาณนี้ค่ะ มาดูคู่ตัวเด่นกันนะคะ เอฟ ซี ขา หกเก้าสองเจ็ดนะคะ ทุกคนแล้วแต่ความชอบนะคะ มาดูไปพร้อมๆกันค่ะ หกสองสองหก หกเจ็ดเจ็ดหก เก้าหกหกเก้า เก้าสองสองเก้า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า สองกับเจ็ด สองหกหกสอง สองเก้าเก้าสอง สองเจ็ดเจ็ดสอง เจ็ดหกหกเจ็ด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เอฟ ซี ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่น ระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปกับด้วยทุกๆคู่ที่ท่านชอบนะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันอาทิตย์อยู่ที่หนึ่งกับหก เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลหนึ่งหนึ่ง เลขหนึ่งกับเลขหกนี้ เอฟ ซี สามารถ นำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวัน เด่นรอบเช้าอยู่ที่หกและเก้าเด่นประจำวันอยู่ที่หนึ่งและหกเรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันเป็น หกหนึ่งหนึ่งหกหกหกติดเลขเด่นประจำวันเลข เลขเด่นประจำวันนะคะเก้าค่ะเก้าหกเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหกหกเก้าติดคู่ตัวเด่นเก้าหกหกเก้า สองกับเจ็ดและหนึ่งกับหกเป็นสองหนึ่งหนึ่งสองสองหกหกสองติดคู่ตัวเด่นสองหกหกสอง เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหกหกเจ็ดติดคู่ตัวเด่นเจ็ดหกหกเจ็ดนะคะ เป็นจังไดแน่พี่น้องมักต่อก็ตามใดพี่น้องค่ะบ่มักบ่ชอบให้พี่น้องเลื่อนผ่านได้ สถิติกะมีเขามีหลุดพี่น้องบ่ได้เขาทุกมือกะบ่ได้หลุดทุกมืออย่างที่ใจว่านะคะ ทุกคนมีสติในการรับชม ทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง วี ไอ พี นะคะ วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้กันเสมอมา สำหรับวันนี้ใจขอให้ เอฟ ซี โชคดีค่ะ โชคๆมันๆสุขทุกคนพี่น้อง สวัสดีค่ะ